สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เราเก็บงานที่ดูอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นวิทยาทานเลย ใครกำลังจะซื้อรถ W สองศูนย์สี่ นะครับ หรือ Mercedes-Benz วันนี้เรามี C-Class นะครับ C สองสามศูนย์ นะ เป็นตัวเครื่อง วี หก ตัวท็อปนะครับ แต่ใครกำลังจะใช้รถเบนซ์รุ่นนี้นะครับ ดูให้จบนะ จะได้รู้ปัญหานะครับ มาดู process การเก็บงานของเราเนาะ คันนี้นะครับ จริงๆ ลูกค้าเครื่องเกียร์เขาดูแลมาครบหมดแล้ว คันนี้เป็นรถเก่าเราเองนะครับ แต่มีปัญหาเรื่องระบบไฟ เรื่องแอร์นะครับ มาดูดีกว่าว่าเราเก็บงานยังไงบ้างนะครับ อยากให้เราเก็บงานหรือจะซื้อรถจะขายรถจะซ่อมรถก็ add ไลน์ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ มีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็น C สองสามศูนย์ นะ ก่อนเข้ามาเราจะเช็คนะครับ อาการอย่างแรกอะแอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะยกดูช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้ช่างเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ ก่อนขายทุกคันนะครับ เราจะเอารถยกขึ้นฮอยนะครับ แล้วเช็คตรวจเช็คช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างทั้งหมดที่เราถอดออกมาเนี่ย เราจัดการเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ตามมาตรฐานของช่อง KNOW Name รถที่เราเอามาขายเนี่ย เราต้องการซ่อมให้ลูกค้าพร้อมใช้นะครับ ใช้เวลาหน่อย คันนี้ใช้เวลาเก็บระดับหนึ่ง แต่ถามว่าช่วงล่างพร้อมนะครับ ตัว rack ไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวเราจะไปเช็ค เสียงต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับ
อาการเริ่มแรกนะครับก็คือมาตรวจเช็คช่วงล่างนะครับ แล้วก็รถพวงมาลัยหนักนะฮะ ตอนเราขับ test นะครับ ก็คือมีอาการเสียงดังหน้าเครื่อง คือเป็นเสียงอาการใหม่นะฮะ สันนิษฐานตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็น camshaft ปลานะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็น คอมแอร์มันลั่นนะครับ ตรวจเช็คแล้วนะครับคอมแอร์ลั่นก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนคอมใหม่ เนื่องจากว่าอาการนี้ถ้าเราปล่อยไว้ไม่เปลี่ยนใหม่ อาจจะทำให้คอมน็อกนะครับ อาจจะทำให้เราต้องทำเปลี่ยนทั้งระบบแอร์นะครับ ก็เลย เปลี่ยนคอมใหม่นะฮะ เราทำการ สั่งอะไหล่คอม มือหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ช่างจัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ
ช่างเจอแล้วนะครับ ปัญหาที่เจอคือ คอมแอร์เสียนะครับ เขาเช็คเลยว่าน้ำมันคอมไม่มีเลยนะครับ แล้วที่ยินเสียงปักปักปักไม่รู้ว่าก้านข้างในมันขาดหรือยัง นี่ดีนะครับ มันยังไม่น็อก ถ้าน็อกนี่คือต้องทั้งระบบเลย เราจัดการเปลี่ยนคอมใหม่นะครับ เราจัดการเขาเปลี่ยนไปแล้วนะ นี่คอมใหม่นะครับ เป็นคอมตัวใหม่เลยนะครับ นี่คอมเดนโซ นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อย ตอนนี้ช่างเขาเปลี่ยนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขากำลังแว็กคอมแอร์นะครับ เปลี่ยนทั้งระบบเลย แอร์จะได้เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ
ตอนนี้ได้เปลี่ยนคอมแอร์ไปแล้วนะ เรากำลังทำการแว็กเติมน้ำยาไปนะครับผม ตอนนี้ เติมน้ำยาไป พอดีแล้วนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะ แอร์เย็นฉ่ำเลย แล้วก็เสียงที่ดัง ตอนนี้ ไม่มีนะฮะ ตอนนี้เสียงดังเมื่อเช้าเงียบแล้วนะฮะ เมื่อเช้าที่มีเสียงดังปักปักปักเหมือนการสูบนะฮะ ตอนนี้ไม่มีไม่มีเสียงแล้วนะ เงียบแล้ว เดี๋ยวจะลอง test วิ่งอีกทีหนึ่ง
เราซ่อมแอร์เรียบร้อยแล้ว เราเช็คระบบไฟนะครับ ตอนนี้ไฟไม่โชว์แล้วนะ ตอนแรกโชว์เนี่ย บิดขึ้นมาปุ๊บ ตอนนี้ไม่มีไฟอะไรโชว์แล้วนะครับ เราจัดการเช็ค โปรแกรมพวก เอ บี เอส อี เอส อี เอส พี ไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะมานั่งซ่อมระบบต่างๆนะครับ อย่างนี้ไฟเบรกไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไฟเบรกทั้งหมด เช็คระบบนะครับ ระบบไฟสายไฟต่างๆนะครับรื้อมาเช็คทั้งหมดเลย ว่าอะไรมีผิดปกติบ้าง
ไฟเบรกดวงที่สามไม่ติดนะฮะ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ไฟเบรกดวงที่สาม จะแอบอยู่ตรงนี้นะ แต่ดวงอื่นดวงอื่นแก้ไขหมดแล้ว แต่การรื้อนี่ดู รื้อเต็มเลย หมด เบาะหลัง ด้านใน ม่านหลังฮะ รื้อออกหมดเลย รื้อเยอะมาก เพื่อต้องการ ถอดไฟเบรกดวงที่สามมาแก้ไข Benz W สองศูนย์สี่ นะฮะ กับอาการ ไฟเบรกดวงที่สามไม่ติด ตอนนี้เช็คสัญญาณไฟไม่มีสัญญาณไฟมานะ ไม่มีคำสั่งมา แล้วก็มีฟิวส์ตัวนี้ขาดหนึ่งตัว ฟิวส์ตัวนี้ก็ ใส่มาผิดนะฮะ ใส่ไปอีกช่องหนึ่ง แต่ปกติมันต้องใส่ช่องนี้นะ อันนี้ย้ายกลับมาตามเดิมแล้ว ทีนี้ไอ้ตัวที่ฟิวส์ขาดเนี่ย มันน่าจะเกิดการลัดวงจร เพราะว่า แอล อี ดี ของไฟเบรกตอนนี้เสียไปแล้วนะฮะ ใช้งานไม่ได้ ต้องเอา แอล อี ดี มา มาเปลี่ยนด้วยนะฮะ เพราะว่าลองจี้ตรงแล้วไม่ทำงาน
ได้เห็นรายละเอียดการเก็บงานของ Mercedes-Benz C-Class แล้วเนาะ อย่างที่บอกนะครับ รถทุกคันเราเก็บงานให้ครบนะครับ ก็คือเจออะไรเก็บหมดนะครับ ยกเครื่องดูช่วงล่างอะไรไม่ดีเปลี่ยนนะครับ ตามที่เห็นในคลิป ระบบไฟอะไรไม่ดีทุกคนอาจจะคิดว่ามีอะไรนะครับ เราจัดการให้ช่างไล่นะครับ จะได้รู้ว่าใครมีรถรุ่นนี้นะ ต้องดูอะไรบ้างนะครับ ดูตามเราได้เลย หรือใครอยากซื้อรถรุ่นนี้นะครับ ก็แอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ คันนี้นะ ส สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เราซ่อมให้ครบมาหมดแล้ว หรือใครมีรถอยากจะ service กับเรา add มาที่ at no name garage ได้เลยนะครับ หรือ search Google search คำว่า no name garage นะครับ ตามชื่อนี้ได้เลยนะครับ หรือโทรมาหานัดเราก่อนจะดีที่สุดนะครับ ตอนนี้เราขยายพื้นที่เพื่อรับ service ลูกค้าและหรือจะซื้อจะขายนี่ก็โทรหาเราได้เลยนะครับ ฝากติดตามช่อง No Name อย่างน้อยไม่ซื้อไม่ขาย กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราทั้ง TikTok แล้วก็ทั้ง YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ สวัสดีครับ